สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเที่ยวดินแดนแถบคาบสมุทร Balkan กันนะครับ ในทริปนี้นะฮะผมจะเดินทางไปประเทศ croatia นะครับ ประเทศ bosnia ประเทศมอนเตนิโกรนะครับ ประเทศแอลเบเนีย โคซาโวนะฮะ แล้วก็ไปจบที่ macedonia นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองพูล่านะครับ เมืองพูล่าเนี่ยนะฮะเป็นเมืองที่เป็น harbor นะฮะ เป็นท่าเรือที่สำคัญตั้งแต่สมัยโรมันนะครับเรียกได้ว่ามีอายุอานามเก่าแก่นะฮะ ก่อตั้งเมืองขึ้นมาก่อนคริสตกาลถึง 40 กว่าปีนะครับ แล้วก็จุดที่สำคัญเรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเลยนะฮะ ก็คือปูล่าอารีนานะครับ หรือ amphitheater นั่นเองนะครับ ซึ่ง arena หรือ amphitheater เนี่ยนะฮะ สามารถจุคนได้นะครับ 20,000 กว่าคนนะฮะ แล้วก็อยู่คู่กับเมืองปูล่ามาเป็นเวลานานนะครับสำหรับเมืองปูล่าเนี่ยนะจะอยู่ในแคว้นหรือว่าอยู่ในเขตที่เขาเรียกว่าอีสเทรียนะครับ ซึ่งในบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่ มีพืชชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเห็ดทรัฟเฟิลนะฮะ ซึ่งเป็นพืชนะฮะหรือว่าเป็นเห็ดท้องถิ่นนะที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะฮะของประเทศ croatia นะครับ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางที่จะเดินทางไปอุทยานแห่งชาติพริตวิเซ่นะครับ นะเป็นอุทยานที่ใหญ่ที่สุดนะแล้วก็สมบูรณ์มากที่สุดนะของประเทศ croatia นะฮะ วิวสองข้างทางนี่ก็จะสวยงามนะครับ มีน้ำตกให้เราได้เห็น ในอุทยานแห่งชาติพริตวิเซ่เนี่ยนะฮะก็จะมีทะเลสาบนะครับอยู่ประมาณ 16 แห่งนะฮะแล้วก็จะแบ่งเป็นชั้นๆนะครับ เนื่องจากมีการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกนะครับ มีแผ่นดินไหวนะฮะอยู่หลายครั้งนะครับทำให้เกิดอุทยานแห่งชาติพริตวิเซ่ขึ้นมานะฮะแล้วก็ในปี 1979 เนี่ยนะครับอุทยานพริตวิเซ่เนี่ยนะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะครับจากองค์การยูเนสโกด้วยนะฮะ ทางการท่องเที่ยวของ croatia เนี่ยนะฮะเขาก็สร้าง track ทางเดินด้วยไม้ให้เราเดินแบบสะดวกสบายมากๆนะครับแล้วเขาก็มีให้เลือกนะว่าเราจะเดินแบบระยะสั้นหรือระยะยาวนะครับหรือต้องการเดินทั้งหมดเลยเนี่ยก็จะต้องใช้ระยะทางถึง 18 กิโลเมตรนะครับซึ่งเราก็คงจะเดินกันไม่ไหวนะครับด้านในก็จะมีเรือข้ามฟากมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะสวยงามมากๆเลยนะฮะ มีทะเลสาบถึง 16 แห่งนะฮะที่ใสราวกับกระจกเลยนะครับ เห็นตัวปลาเลยนะครับนะใสมากๆเลยนะฮะแล้ว ตอนนี้เราอยู่ระหว่างเส้นทางที่จะเดินทางเข้าสู่เมืองซิบินิกนะครับ ก็เป็นเมืองแสนสวยอีกเมืองนึงนะฮะของประเทศ croatia นะครับ ก็จะอยู่ในแคว้นดาลมาเทียนะฮะ แล้วก็บริเวณปากแม่น้ำอากานะฮะ ซึ่งจะไหลลงสู่ทะเลแอเดรียติกด้วยนะครับ สำหรับเมืองซิบินิกเนี่ยนะฮะก็จะได้รับวัฒนธรรมจากเวนิสค่อนข้างมากนะ เพราะว่าเป็นเมืองค้าขายนะ แล้วก็ต้องติดต่อกับเวนิสมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ มามีโบสถ์มีอะไรต่างๆนะครับ หน้าตาสถาปัตยกรรมเนี่ยดูแล้วคล้ายๆกับประเทศอิตาลีเลยนะ แต่ก็มีความแตกต่างในสไตล์แบบ croatia อยู่เหมือนกันนะครับ นะแล้วก็เมืองเก่าเนี่ยนะครับสวยคลาสสิกมากๆนะฮะ เดินเที่ยวเนี่ยไม่เบื่อเลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เมืองสปิตนะครับ เป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของแคว้นดามาเทียนะฮะ แล้วก็เป็นเมืองที่เก่าแก่มากๆเลยเมืองหนึ่งนะตั้งแต่สมัยกรีกโรมันนะครับ แล้วก็เป็นเมืองที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วยนะฮะ สำหรับปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ใครมาเที่ยว croatia แล้วเนี่ยนะฮะถ้าไม่ได้แวะเที่ยวที่เมืองสปิตเนี่ย ถือว่าพลาดมากๆนะครับ เพราะว่าสถาปัตยกรรมนะและสิ่งก่อสร้างที่เป็นของโบราณเนี่ยนะก็ยังคงอนุรักษ์อยู่นะครับ โดยเฉพาะพระราชวังไดโอคลีเทียนเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นพระราชวังที่มีความยิ่งใหญ่สวยงามมากๆ อยู่ในบริเวณเขตเมืองเก่าของเมืองสปิตด้วยนะครับสำหรับที่เมืองสปิตเนี่ยนะฮะ ก็จะมีร้านค้ามีของต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วตัวเมืองเองก็จะอยู่ติดทะเลนะครับนะซึ่งเป็นทะเลเอเดรียติก เป็นจุดที่สำคัญในการค้าขายกับประเทศอิตาลี แล้วก็การเดินเรือออกไปยังภูมิภาคต่างๆ ของยุโรปด้วย นะครับ จักรพรรดิหลาย ๆ พระองค์นะก็มาประทับอยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็เคยเป็นเมืองเมืองหนึ่งที่ใหญ่ที่สุดนะของอาณาจักรโรมันเหมือนกันนะครับนะสำหรับที่เมืองสปิต เรียกได้ว่าเดินกันเพลินๆเลยนะครับ ครึ่งวันค่อนวันเนี่ยไม่มีเบื่อจริง ๆ นะฮะ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นทางที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศ bosnia นะครับ ประเทศ bosnia เนี่ยนะฮะจะมีพรมแดนติดกับประเทศ croatia นะครับนะก็คือที่เมืองนีอูมนั่นเองนะฮะ เราเดินทางข้ามพรมแดนแบบง่ายมากๆเลยนะฮะแล้วก็จะไปเที่ยวกันที่เมืองบากรายนะครับ แล้วก็ที่เมืองโมสตา สองเมืองเอก ที่เสมือนกับเป็นเพชรเม็ดงามของประเทศ bosnia เลยก็ว่าได้นะครับ ในเส้นทางนี้นะครับเราจะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามของชนบทนะของประเทศ bosnia กันนะครับ ประเทศ bosnia เนี่ยมีเนื้อที่อยู่ประมาณ 50,000 ตารางกิโลเมตรนะครับประชากรประมาณสัก 4 ล้านคนนะครับ ก็ครึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะจะนับถือศาสนาอิสลามนะครับ แล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยก็จะนับถือศาสนาคริสต์นิกายออร์โธดอกซ์นะฮะก็อยู่ด้วยกันแบบ ผาสุกนะฮะในปัจจุบันเนี่ยนะครับ ถ้าไม่มองย้อนไปในอดีตนะที่มีการฆ่ากันเรียกว่าแทบจะฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเลยในประเทศ bosnia นะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าสงบนะฮะแล้วก็เหมาะสมในการท่องเที่ยวแล้วนะครับ แล้วก็ปลอดภัยในการท่องเที่ยวมากๆเลยนะฮะวิวทิวทัศน์ที่เราเห็นนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการเกษตรนะครับ ผู้คนก็จะปลูกองุ่นปลูกผักทำพืชสวนครัวทำฟาร์มปศุสัตว์ เหมือนกับส่วนอื่นๆของยุโรปเลยนะฮะเรียกได้ว่าไม่ได้มีความแตกต่างหรือว่า ไม่เหมือนนะกับประเทศในกลุ่มมุสลิมทั่วไปนะเราอาจจะเห็นมัสยิดบ้างนะครับ แต่ว่ามันก็ดูเป็นปกติผู้คนก็ใช้ชีวิตแบบปกติกันนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่เมืองบากลายแล้วนะครับ เป็นเมืองที่เป็นต้นแม่น้ำเลยนะที่เราจะเห็นเนี่ยนะจะมีถ้ำนะครับ แล้วก็ มี ลำธารนะครับที่ไหลออกมาจากถ้ำเลยนะครับ อันนี้นะฮะก็เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำบูนานะครับ ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของประเทศ bosnia เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกให้เราเห็นนะความสวยงามของธรรมชาตินี่อลังการจริงๆนะฮะในบริเวณเดียวกันเนี่ยนะก็จะมีที่ตั้งของอารามอยู่แห่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจริงๆก็เป็นคล้ายๆกับสำนักสงฆ์นะฮะแต่ว่าเป็นของศาสนาอิสลามนะครับ ก็จะมีพระที่ยังประจำอยู่ที่ อารามนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปเที่ยวชมด้านในได้นะฮะ รอบๆบริเวณน้ำตกบากายหรือว่าเมืองบากายเนี่ยนะก็จะเป็นร้านค้า ร้านอาหาร ร้านกาแฟ ขายของที่ระลึกเยอะแยะมากมาย คน bosnia เองนิยมมานั่งพักผ่อนครับ มาทานอาหารกันนะแล้วก็มาชื่นชมกับธรรมชาตินะฮะ
ยืนตรงนี้ตรงหน้ารถนี่ตรงตรงนี้โอเค โอเค เจ๋ง
นะตอนนี้เราเข้ามาถึงเมืองโมสตานะครับ เมืองมอสตาเนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ bosnia เฮอร์เซโกวีนามากๆเลยนะฮะ เรียกได้ว่าคนจะรู้จักเมืองนี้มากกว่าเมืองหลวงซะด้วยซ้ำนะครับนะเนื่องจากว่าจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาในแต่ละปีเนี่ยมหาศาลมากๆนะครับ แล้วก็ตัวเมืองเก่าที่มันสวยงามเนี่ยนะฮะองค์การยูเนสโกนะครับก็เลยได้จดทะเบียนเมืองมอสตาเนี่ยนะฮะขึ้นมาเป็นมรดกโลกในปี 2005 นะครับ ในเมืองมอสตาเนี่ยนะเริ่มก่อร่างสร้างเมืองกันจริงๆในสมัยออตโตมันเติร์กนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ามรดกที่ชาวออตโตมันทิ้งไว้ให้เนี่ยนะฮะกลายมาเป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดดึงดูดของเมืองเลยนะครับ ที่เราเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะฮะก็คือ Old Bridge นะครับหรือว่าสะพานเก่า ในภาษา bosnia เขาเรียกว่า Stari Most นะครับนะเป็นสะพานที่สร้างตั้งแต่สมัยออตโตมันเติร์กนะฮะจะมีเสาค้ำยันอยู่ 2 ด้านนะครับแล้วก็มีอาร์คโค้งนะครับเชื่อมระหว่าง 2 เสาที่ตั้งอยู่ 2 ฝั่งของแม่น้ำนะฮะตัวสะพานเนี่ยนะครับนะก็เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของเมืองมอสตาเลยนะครับเวลาที่เดินทางมาที่มอสตาเนี่ยนะก็ต้องลงไปถ่ายรูปนะครับจากด้านล่างขึ้นมา แล้วก็ให้เห็นตัวสะพานเนี่ยอย่างเด่นชัดที่สุดนะครับเรียกได้ว่าถ้ามาแล้วไม่ได้ถ่ายรูปคู่กับสะพานเนี่ยเหมือนกับมาไม่ถึงเนี่ยนะฮะนอกจากนี้เนี่ยนะครับในตัวเมืองเก่าเนี่ยนะฮะจะเป็น บริเวณที่เขา อนุรักษ์เอาไว้นะครับจะเป็นพื้นถนนที่ใช้ก้อนหินมาวางเรียงกันนะครับแล้วก็ร้านค้าร้านอาหารร้านขายของที่ระลึกร้านขนมเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพลินมากๆนะเดินกันแบบครึ่งวันเนี่ยไม่มีเบื่อจริงๆมีไอศครีมนะครับร้านขนมที่น่ารักน่ารักนะร้านกาแฟเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับนะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับมาเที่ยว bosnia นะฮะพลาดไม่ได้นะครับจะต้องมาเที่ยวที่เมืองมอสตากันนะฮะ
Correct thing. So we will make a very quick stop here, just around this. Oh, are we waiting for the?
<laughs> Stuck in the shop.
This is, the old town here provides, as you can see, many souvenir shops around here, many restaurants, with a view at the bridge or without. The mosque that you see just ahead here, this is one of 17 mosques today in the city of Mostar with minaret. This one is the oldest, built in the year 1550, completely restored and reconstructed after the war.
Oh, in the time of Ottoman.
It is built in a time when we were part of Ottoman rule, in the year 1550.
You see, Ottomans conquered Bosnia and Herzegovina, or this region in general, around the mid 1450s, 1462 here. And they stayed here over 430 years
My God.
until Austria took over. So you have 40 years of Austria here in the city, in the country, as they also live just incredible place.
Ah, yeah. Really?
In 40 years, they did perhaps more for the city development than the Ottomans were able in over 400 years.
Uh-huh. <laughs>
So it's
It's quite better.
quite, oh, it is,
<laughs>
it's the Ottomans practically established this city
Uh-huh.
only because of the fact of there was practically a wooden bridge here.
Uh-huh.
Because of the fact of existence of a wooden bridge here that was later on replaced by the stone bridge that today we are world famous for.
Mm,
So,
I see.
as you can see, this is also just over here. Please, let
Hammam, huh?
me just take you over here. So today
Turkish bath, huh?
it is a Turkish bath, though it is a museum today.
<laughs> Uh-huh.
So it has nothing to do with no bath issues inside.
<laughs>
So it's just some items that can be bought inside, used in the Turkish ones.
Uh,
Ciao, ciao. As you can see, this entire space here was practically smelling ammoniac throughout all these years of Ottoman rule.
mm,
The reason is tannery. The old tannery had a place over there, and today, just through the passage, you have access to 6 or 7 restaurants with a view. We'll see them from the other side.
mm-hmm.
The mosque here, the smallest was
Uh,
in the museum. So many years after,
also, he's here. He was born here.
he's a very successful. Yeah, he's born here.
Ah,
He's native born.
uh,
Oh. Let me take you this way so you get a
Şurası.
chance to see both UNESCO's bridges and the old bridge you see from beneath. So it's
Mm-hmm.
just this way. Just another 20 meters down the street here. So it is the Crooked Bridge from 1558, a test of endurance for the old bridge.
Mm-hmm. Mm.
I'll share a few information when we get over there with the others. These restaurants here, they all fairly damaged, collapsed in floodings back in '99. The creek you see just beneath, went completely mad up to here, up to my waist.
Oh my God.
So you could actually see only peak of the bridge.
When the flooding season?
Then in '99, well, that just happens once in.
Uh,
Yeah, if we only had a little bit more road.
Maybe today.
อืม
Today Now it is the river used was stained by a four.